คุณผู้ชมคะความเจ็บป่วยนะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานที่รักค่ะแต่ว่าไม่ใช่สำหรับอาจารย์สุรพลนะคะเพราะอาจารย์นำเอาศิลปะที่รักนี่แหละค่ะมาใช้ต่อสู้กับความเจ็บป่วยนะคะอาจารย์คะเล่าถึงช่วงตอนนั้นได้ไหมคะว่าตอนนั้นป่วยเนี่ยเป็นอะไรแล้วก็ส่งผลต่อการทำงานยังไงบ้างอะคะ
คือ ครั้งแรกผ่าตัดสมอง ด้านซ้ายอ่อนแรงไป
ค่ะ
ทั้งด้านเลยครับแต่รอดตายก็บุญแล้วผมข้างซ้ายแล้วพอมาปีที่แล้วเนี่ย พบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ดีที่อาการออกเร็ว
ค่ะ
พอดีผมพาเด็กนักศึกษาไปแข่งกีฬาที่เชียงรายแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าพอผมทานอะไรไปก็อาเจียน เสร็จเริ่มมีอาการถ่ายท้อง ผมก็คุยกับหมอ หมอบอกให้ไปสแกนไปอะไรแต่แล้วอยู่ที่นู่นมันก็ไม่สะดวกต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ผมก็ทนจนครบหนึ่งอาทิตย์กลับมาก็ถึงนครปฐมก็ไปโรงพยาบาลปรากฏไปส่องกล้องก็เจอก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้ผ่าหมอบอกเอายาก็ผ่านัดผ่าตัดไปตรวจปรากฏเป็นมะเร็งระยะที่2ถามว่าตอนนั้นผมก็วิตกกังวลนะ
ค่ะ
เราจะหายหรือเปล่านะอะไรเงี้ย แต่ในใจก็เริ่มคิดว่า ถ้าเราอย่างนี้สุขภาพจิตเสียแน่
ค่ะ
ผมก็เริ่ม หยิบกระดาษเล็กๆเอามาบันทึกเอามาเขียนเล่น เท่าที่ทำได้นะเขียนด้วยมือข้างเดียว เนี่ย เขียนแล้วรู้สึกมันดีทำให้จิตใจเราดีขึ้นไม่ต้องไปวิตกกังวลไม่ต้องไปอะไร คือวิตกกังวลมันมีแต่สุดกับสุดนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนบำบัดนะยิ่งเขียนยิ่งสนุกก็เลยทำใหญ่เลยทีนี้
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ยังทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำเรื่อยทำไปเรื่อย ก็เปลี่ยนเบื่อก็เปลี่ยนสถานที่มั่ง ครับ
ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ไปเองด้วย
ครับ
รวมถึงก็เห็นว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยเหลือด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ยังไงคะอาจารย์
ก็อย่างบางทีผมอยากได้ข้อมูลเช่นอย่างบางนกแฝกไอ้ผมอยากให้ผมไปนั่งเรือ มันก็ไม่สะดวกผมวานลูกศิษย์ไปถ่ายให้ อย่างบางที่เนี่ยที่สามชุก
ค่ะ
ศรีพระจันทร์ก็วานลูกศิษย์ไปถ่ายให้ อย่างบางที่นครชัยศรีก็ให้ลูกชายไปถ่ายให้ครับ
อาจารย์ถ้าพูดถึงวาดภาพจากหนึ่งจินตนาการที่อาจารย์จากภาพความทรงจำกับเรื่องของการไปวาดเองจากสถานที่รวมถึงหรือว่าภาพที่ถ่ายภาพมาแล้วมาวาดมันแตกต่างกันไหมอาจารย์
คือ มันต้องดูเวลาอย่างบางครั้งเนี่ยผมพาเด็กไปสอนนอกสถานที่ผมก็วาดสด
ค่ะ
มันก็ได้ฟีลลิ่งอีกแบบนึงแต่ที่บางครั้งเนี่ยด้วยระยะด้วยเวลาด้วยอะไรมันไม่เอื้ออำนวยบางทีเราก็อาศัยจากรูปถ่ายบ้างอาศัยจากความทรงจำบ้าง
อืม ค่ะ
มันก็เป็นอีกแบบ
อืม
คืออาศัยความทรงจำมันก็ดีอย่างที่รายละเอียดเนี่ยเราไม่ต้องไปพะวงกับมันว่าเหมือนไม่เหมือนเราอาศัยความรู้สึกของเราที่เรามันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือใช้ความรู้สึกแล้วมันก็จะอาจจะได้อีกอารมณ์ความรู้สึกหนึ่ง
ครับ ครับ อีกอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ถ้าผมดีๆนะผมก็นั่งเก็บ แต่พอด้วยสภาพร่างกายแล้วก็ตัดรายละเอียดออกไปเอาความรู้สึกที่เราอยากให้เห็นอะไรแค่นั้นเอง
ค่ะอย่างเห็นภาพหนึ่งอันนี้ที่เอามาโชว์ขออนุญาตโชว์นะคะ
ครับผม
อันนี้นี่เป็นภาพอันนี้อาจารย์วาดอะไรอะคะ
ก็วาดบ้านเนี่ยแต่ว่าผมอาศัยดออิ่งไปก่อนไง
อืม
บ้านแล้วก็มีแสง
ค่ะ
ลอดออกมานิดหน่อยจากหลังคาครับ
อืม อืมอันนี้ก็บ้านริมน้ำเหมือนกัน
ครับผม
เหมือนกับว่าจะเห็นเนี่ยอาจารย์มีเรื่องของลายเส้นอะไรที่เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันอันนี้มันถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกณตอนที่ทำด้วยหรือเปล่าคะ
คือเพราะว่า คือเริ่มต้นเนี่ยก็ใช้ดออิ่งง่ายๆก่อน
ถ้าพูดถึงเรื่องของสีการใช้สีล่ะคะอาจารย์การใช้สีของอาจารย์มันเปลี่ยนไปจากตอนชุดแรกๆด้วยไหมคะยังไงคะอาจารย์
เปลี่ยน มันออกมาเองโดยผมไม่รู้ตัว
เออ
ลูกศิษย์เห็นก็บอกทำไมอาจารย์ใช้สีแดงเยอะ มันออกผมไม่รู้
ค่ะ
มันออกมาเองฮะ
อันนี้อาจารย์ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะคะ
อาจจะเป็นเพราะไม่รู้สิครับ มันออกมาเองครับ
มันเป็นเพราะความรู้สึกของเราณตอนนั้นอะไรด้วยหรือเปล่า
ครับ มันเหมือนเราอยากจะระบายอะไรออกมาแค่นั้นเอง
แล้วอย่างค่ะ อย่างตอนอาจารย์วาดมัน ได้ความรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นเหมือนกับช่วยเรายังไงบ้าง
มันก็รู้สึก สนุกเพลิน วันแป๊บเดียวเย็นแล้วมืดแล้ว
มีช่วงไหนที่อาจารย์หยุดไม่ได้ทำไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไป
ค่ะ
พอดี ที่มหาวิทยาลัยเขาส่งกีฬา บุคลากรของสกอนะไปแข่งที่บางแสน
ค่ะ
ผมไปพักที่อ่างศิลาผมก็เขียนเช้าถึงเย็นเลยถึงก็คืนเลยครับ เพลินมาก สนุกมาก
คือเหมือนมันทำให้เราลืมเรื่องอื่นๆไปด้วย
ลืมเรื่องครับลืมเรื่องการป่วยลืมเรื่องอะไรเพลิน
อย่างอาจารย์เห็นว่าสองชุดอย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดไม่ป่วยมันก็จะไม่มีผลงานชุดแบบนี้
ครับชุดนี้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับผลงานสองชุดนี้คะ
ถ้าว่าผมชอบอ่ะ มันแตกต่างจากเดิมที่ผมเคยทำครับ
อย่างคนที่เขามาดู ระหว่างสองชุดนี้จัดแสดงพร้อมกันในนิทรรศการเขาจะแบบได้ความรู้สึกแบบไหนกันกลับไปคะอาจารย์
ก็ฮะพอดี ท่านศาสตราจารย์ชลูดก็บอกให้ผมเอางานเก่ามาแสดงด้วยมันจะได้ ท่านเขียนบทความไว้ให้ในหนังสือในสุญญบัตรนะครับ
ค่ะ
เขียนไว้ให้อยากให้มาเปรียบให้เห็นดูว่างานเก่าผมเป็นไงงานใหม่เป็นไง
อืม อืมอย่างตัวอาจารย์เองล่ะคะอาจารย์มองว่ามันเปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะครับ
อะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปคะ
เปลี่ยนเรื่องสี
อืม
เรื่องรายละเอียดครับ
อืม คือถ้าพูดถึงเรื่องของรายละเอียดเหมือนกับมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรที่เราเคยคิดมากๆเรื่องของต้องมีรายละเอียดแบบนี้นะแบบนี้นะมันไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนั้นแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
ครับ ครับไม่ต้องมานั่งเก็บ
อืม
พะวงเอาความรู้สึกข้างในเราออกมาเอง อยากใส่แดงก็แดงอยากใส่เขียวก็เขียว
ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์เวลาจะ
ชิ้นหนึ่งก็ผมใช้ประมาณ2 วัน
อืม ถ้าเป็นเมื่อก่อน
เมื่อก่อนผมนั่งเก็บไปอาทิตย์ แฝได้แต่ละชิ้นนะ
อืม เป็นเพราะว่าเราต้องเก็บเรื่องของรายละเอียดค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับครับ บางชิ้นเป็นเดือนนะครับ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ชิ้นหนึ่ง2 วันก็เสร็จละ
2 วันเสร็จแล้วครับ
กี่ชิ้นคะอาจารย์จำได้ไหมคะว่าวาดไปทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ยช่วงตั้งแต่หลังจากป่วยมาเนี่ย
ความจริงตอนนี้ผมเขียนไว้เนี่ยประมาณ300กว่าชิ้นแต่ว่าแสดงคราวที่แล้วแสดงคราวนี้มันที่พื้นที่มันได้100กว่าชิ้นครับ
ค่ะ อืม
ยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ได้แสดงครับ
ก็เห็นบอกว่าผลงานที่เหลือก็จะนำมาจัดแสดงที่อื่นด้วย
ครับ
จะไปที่ไหนบ้างคะอาจารย์
ก็ ผมตั้งใจไว้ผมเองพอดีผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
สมัยเรียนเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ไปดูงานแสดงที่ไหนเลยฮะ
อืม
ก็ผมกล่าวว่าอยากให้เด็กต่างจังหวัดได้มีโอกาสได้ดูก็เสร็จจากที่นี่จะไปแสดงที่วิทยาลัยช่างศิลป์ที่สุพรรณนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเสร็จก็ไปจากสุพรรณเสร็จก็ ไปบ้านศิลปินที่หัวหินครับ
อืม
และเสร็จแล้วก็อาจปี57เนี่ยมีโปรแกรมไปที่น่านครับ
ค่ะ
หอศิลป์ริมน่านครับ
ก็คือจะเดินทางไปพยายามจะไปให้ครบทุกภาคอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าพูดถึงเรื่องของศิลปะสำหรับตัวอาจารย์แล้วนะคะศิลปะถือว่ามีความหมายหรือว่ามีความสำคัญต่อตัวอาจารย์ขนาดไหนอะคะ
ครับ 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 มากครับ ผมมีวันนี้ก็เพราะศิลปะครับ
ถือว่าศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับผม
อืมค่ะอาจารย์คะอย่างถ้าคนที่ไปดูนิทรรศการนี้จะเห็นตัวตนหรือว่าสิ่งที่อาจารย์พยายามจะถ่ายทอดเรื่องของตัวเองเนี่ยผ่านผลงานยังไงบ้างคะ
ก็คงเห็นว่า เห็นความแตกต่างว่าคืออย่างน้อยว่าผมป่วยนะ
ค่ะ
ทุกคนรู้ว่าผมป่วยผมยังต่อสู้
อืม
เพื่อเอาชนะกับสิ่งนั้นนะ คือถ้ามัวนอนอยู่บนเตียงมัวรอ มันก็ยิ่งทำลายตัวเองไปอีกฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นออกมาทำสิ่งที่เราพอทำได้เช่น อย่างน้อยเราทำความเพิ่มความสุขให้กับตัวเราเองครับ เพลิดเพลินไปกับไม่ต้องวิตกกังวลกับตรงนั้น มันก็เหมือนบำบัดให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็เราก็มีความสุขในแต่ละวันด้วยเนาะ
มีความสุขเลยครับ
ค่ะอย่างผลงานตอนนี้จัดแสดงอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
ที่ ศูนย์ปฏิบัติการ ทัศนศิลป์สิรินธรนะที่คณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรที่วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นครปฐมครับ
อย่างอาจารย์ตอนนี้ก็ยังสอนนักศึกษาอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าสอนที่วิทยาเขตเดียว
ที่สนามจันทร์เพราะว่า ด้วยฟาร์มการเดินทางอะไรมันไม่สะดวกหลายอย่างครับ
ถ้าพูดถึงการสอนตอนนี้เราสอนเด็กๆเขายังไงบ้างคะสอนนักศึกษายังไงบ้างอาจารย์
อย่างผมถ้าไปได้ก็พยายามจะไปอย่างเด็กเขาไปซีสเคปผมก็ไปก็พยายามเดินไปดูนะ ก็เดินล้มมั่งอะไรมั่งก็เดินเท่าที่จะเดินได้บางทีโดนเด็กแกล้งนะ
ค่ะ อืม
เขาไปนั่งตามแค่ที่มันเป็น
ค่ะ
ไม้ลวกนะเดินไปก็ ตกหลุมมั่งอะไรมั่งก็ ครับ ก็เป็นความสุขอีกอย่างครับ
ค่ะก็ถือว่าตอนนี้ก็ยัง
ครับผม
วาดภาพต่อแล้วก็ยังสอนต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะอาจารย์ครับ
อย่างน้อย ขับไปก็ได้เขียนให้เด็กดูด้วยครับ อย่างไปผมก็เขียนทุกครั้งเขียนให้เด็กดูบ้างอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ถือว่าศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไหนหรือว่าเจ็บป่วยมากแค่ไหนศิลปะก็ยังถือว่าเป็นตัวช่วยบำบัดอาจารย์อยู่นะคะ
ของชีวิตนะครับ ครับ บำบัดครับผมครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการศิลป์สโมสรแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติชมเสนอแนะมาได้นะคะที่ 027902625-7 ค่ะ อีเมล address artclub@thaipbs.or.th ค่ะหรือว่าใครที่เล่น Facebook นะคะติดตามเราได้ที่ Art Club นะคะแล้วก็เว้นวรรคไทย PBS ค่ะวันนี้นะคะดิฉันและอาจารย์ค่ะสุรพลแสนคำต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ